ความคิดเชิงลบค่ะ เป็นอุปสรรคต่อการที่เราจะประสบความสำเร็จ วันนี้เราจึงต้องกำจัดหรือขจัดความคิดเชิงลบออกไปจากชีวิตเราให้ได้ มันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนัก ที่วันนี้คนเราเคยคิดลบ เคยรักโลภโกรธหลง อยู่ๆจะมาให้เรามีความคิดที่ไม่รู้สึกอะไรเลยกับสภาวะแวดล้อมที่เราเจอ มันคงเป็นไปไม่ได้ แล้วมันอาจจะต้องทำได้ยาก แต่วันนี้ถ้าเกิดว่าเรามีความคิดที่เราจะปรับตัว แล้วจะเข้าใจการใช้ชีวิตของเรา นั่นแหละคือมันเป็นเหมือนประตูที่กำลังเปิดให้เราไปสู่ความสำเร็จนั้น การที่เราจะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องในทุกๆอย่างในชีวิตของเราค่ะ ทุกอย่างต้องเริ่มต้นจากการฝึกที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิต หากวันนี้ชีวิตที่มันเป็นอยู่ มันไม่โอเคเท่าที่เราอยากได้ ให้เราปรับและเปลี่ยนใหม่ค่ะ เพราะถ้าเราไม่ปรับและเปลี่ยนใหม่ ชีวิตที่เราเป็นอยู่ มันก็จะเป็นแบบเดิมแบบที่เราเคยพบเจอ วิธีการง่ายๆเลยค่ะ กับการที่เราจะมีชีวิตใหม่นะคะ เก็บเกี่ยวความรู้สึกดีๆ ให้ได้ทั้งวัน สะสมความรู้สึกดีให้ได้ทั้งวัน เลือกรับรู้เหตุการณ์ที่เข้ามาด้วยความสุขเสมอ อะไรที่เข้ามาในชีวิตเราวันนี้เราเลือกได้ค่ะ จะหงุดหงิดต่อ หรือจะอารมณ์ดีต่อ ถ้าวันนี้เรารู้เท่าทันความคิดค่ะ เรามีสติกับสิ่งนั้น เราจะเลือกที่จะอารมณ์ดีใส่ เพราะยิ่งถ้าเรารู้สึกแบบไหนกับสิ่งที่เป็นอยู่ ความรู้สึกนั้นจะดึงดูดให้เราได้รับเข้ามาอีก สิ่งที่เราทำได้คือรู้สึกดีกับทุกเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น หาข้อดีจากทุกเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ฝึกวันละนิดค่ะ อีกหน่อยชีวิตเราจะเปลี่ยนไปโดยที่เราไม่รู้ตัวครูกุ้งเจ้าหญิงแห่งความสุข ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ